ครับผม อันนี้ก็พามาอีกหมายหนึ่งครับผม หมายติดกันแหละครับ ขังไว้ ทีเดียวได้สองฟังเลยครับมาเบิ่งฟังนี่กันครับผม ว่าสิมีโตใหญ่ให้แน่บ่ครับ ว่าจะหมานไหมนะฮะ ไปลุยกันเลยนะครับ ตาฤาษีเล่นสไลเดอร์ครับผม บ่มีทางลงหลุดลงเลยครับ <laughs> ธรรมดาที่ไหน ครับผมตอนนี้เอาไม้ขึ้นก่อนครับ
ลึกไปที่ต้ม
อู้พงเจรเหรอ
นี่เห็นบอลใหญ่เลย
ยี่อะไรดังอึบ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 ยี่ไม้เล็กนิดเดียวดังอึบอึบ ทางนี้เป็นปลาโอเนาะครับ <laughs> กำลังลือขึ้น คิดว่าหนาซิมีตัวใหญ่อยู่ครับผม มาลุ้นกันเลยนะฮะ มักไว้แล้วครับแหหนึ่ง บอกว่าอลังการงานปลาดุกเลยนะฮะแหนี้ อุอะอุอะอุอะเต็มแหเลยครับปลาดุก
ลุกเป็นเฮียเลยอ่ะ
มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้หลายซ้ำใดมักไว้ก่อนครับผม
โอ้ยใหม่ๆลูกใหม่ โอ้ย
จวนมักไว้ก่อนครับผม เต็มอาญะ
เอาไปสั้นเดี๋ยว
ตาฤาษีได้แล้วครับมาจากทางพุ่น
เดี๋ยวมูเลยเจ้ามาเชี่ยงเจ้าเธอ
ลงเลยนะฮะเล่นสไลเดอร์เหมือนเดิมนะครับผม
บังตาตาเฮียไปเลย
โอ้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 กระโดดตีลังกาเลยบอก โอ้ กดอะไรทำไมเก่งแท้
ถ้าเองไม่พากกระโดดแล้ว
โอ้ทำไมพากระโดดแล้ว
อันนี้มันเล่นมาพากเคยปลากระโดดบ่
<laughs> เบิ่งวิธีการลงเอาจะยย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 โอ้ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ยืนเปียกกระดานเลย
โอ้เหยียบเปียกนานบ่
โบตวัด
โอ้หลุดแล้วครับตัวใหญ่
จับมันดู นี่ตัวคนนี้ โอ้จับมาเป็นกระดาษครูเลย
มี มีตัวใหญ่อยู่ครับผม
โอ้
กดขาไว้ดีๆก่อนเผื่อมันมีอีกครับ
จับมากระครูเลยไอ้ไอ้สกอตยืนข้างใช่ไหม โอ้
ถือว่ามีใส่ใหญ่อยู่ครับผม
โอ้ ตัวใหญ่วะ ตัวยามอยู่ จับได้เต็มตัวไปอยู่ มื่น
ตาฤาษีอยู่บ่ได้แล้วครับ หวานจวดมาแล้วเฮ้ ธรรมดาที่ไหน
โอ้อยู่กับตีนเว้ยจับอยู่เว้ย
มันเฟียฟัง
อยู่อยู่อยู่ไปยังดูอ่ะ
ปะ ปลาเฟียฟังครับผม
เฮ้ยไปยังรู้อีกเลย รู้อีกเลยวะ
ปลาไรหลุดอีกแล้ว
โอ้
ยังอยู่ครับยังอยู่ กดตีนดีๆแล้วครับ
อยู่ตีน
เอาไปยัดเพาะเลย
ต้นขาอยู่กลางเห วางทุกสองสามตัวนะ
ส้นขาอยู่ครับผม แปลว่ายังอยู่ครับถ้าเบิ้งคำว่าใส่ไหน ถึกแล้วครับถึกแล้ว อยู่ไหม
อยู่
อยู่แล้วครับผม เบิ่งครับว่าใส่ไดครับผม สี่หาเอียวหรือหกเอียว หาตำเจ็ดเอียว
เจ็ดเอียว
<laughs> อยู่แล้วครับคิงลิง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> อาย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 าใจเย็นๆนะฮะ
มีหลายตัวอยู่ป่า
หลายโตครับแฮนี่ว่าถือหลายโตอยู่
อ๋อในน้ำนี่นะฮะ
ในน้ำอือใส่งามอยู่ครับผม มาแล้วนะฮะใส่สวย โตแรกครับ ต้องเอาเข้าคล่องนะก่อนนะฮะถึงจะว่าปลอดภัย
เออเกือบหัวมัน
ผ่านไปแล้วครับหนึ่งเออปลอดภัยแล้วครับผมตัวหนึ่ง วานลายเฮจะเอาพิราบกันหรอ
มันเอาปราบกันคืน
<laughs> เอาพิราบกันเอาเปรียบนะฮะ <laughs> เดือดใจเหลือเกิน เฮนี่ตัวใหญ่บอยู่ครับผม ถึก ตั้งแต่ตอนเหยียบตีนแหที่แรกครับสงสัยออกแต่ที่แรกแล้วครับผม ปากคอใหญ่แล้วครับตัวหนึ่งเออใหญ่กว่านิ้ว
ทำกันเลยตัวมือ
<laughs> ใหญ่กว่านิ้วโปรตีนอยู่ซ้ำนิ้วโปรมือ <laughs> สวยงามมากเลยนะฮะ ว่ายังไงเซียนจอดรอด <laughs> จอดรอดพูดป่ะ
หรือว่าเทปจะรอดพวด
<laughs> ของแท้ครับ นี่ได้มักได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ปลาดุกก็มีแต่ไซน้อยๆกำลังหวาดเสียวครับโอ้ สวยงามมากเลยนะฮะ
ลูกก็ลดไปพูด
จวดโอ้
ดึงไปแล้วดึงไปบูบูแล้วเออจะรอด
สวยงามครับผมเออนี่ต้องเจอรุ่นนี้ <laughs> แตกบ่ละบัดนี้
พูดใบวะ
<laughs> ตาฤาษีจวดแล้วครับว้าวโอ
โอ้ผีมือเว้ย
้ รอบนี้แตกเต็มมาเนี้ยเลยครับผม อือคนอะไรฝีมือเท
เต็มอะไร
เต็มโครง
อย่ามารบกวนอารมณ์เนอะ
<laughs> มื้อนี้ตาฤาษียังบ่พอตาปลาเลยครับผม <laughs> พอเตตาปลาโม ย่อย่อแล้วครับ
คูบ้า ไปแล้ววะ อ่าไปท่านไปเกือบกำเต็มมือกู
<laughs> ย่อย่อปลาดุกครับวังนี้
ทำก็แห้งก็ได้เลย
แต่เบิ่งกับว่าใส่ไหนครับผม
ใส่หมองแก้มเรียบข่อยนี่แล้ว
ฮะ
นี่ฮะ
มาแล้วครับผมปลาดุก
แล้วให้มันดิ้นจนมันเศร้าดิ้นแล้วยังจับมัน
ฮะ
ให้มันดิ้นจนมันเศร้าดิ้นแล้วยังจับมัน
นั่นแหละหามันแนบอยู่ขี้ต้ม
เออ ให้มันดิ้นซื่อๆแล้วค่อยกดหัวมันไว้
ใส่งามอยู่ครับผม ปลาดุกนะฮะ
ค่อยๆกดค่อยๆกดเข้าที่ดิน
เดี๋ยวเราข้ามไปนี่แล้วมันตึกตึกเลยเนาะ
ใส่กำลังหวาดเสียวครับรุ่นนี้ กำลังน่ากลัวนะฮะ พอดีเลยจุดลวด
มันต้องถือฟังน้ำได้ไหม
ต้องถึกฟังน้ำบ่
เออ
มันจังจะมาน
มันจะสิมัน
ตาฤาษีบอกว่าเอาจริงแล้วนะฮะ เฮ้ย ยังไม่เจออะไรกับเขาเลยวันนี้เอาจริงเลย ธรรมดาที่ไหน เอาครับคุบแล้วคุบแล้ว
ม่วงเลยนะขึ้นรถขึ้นรถรับหน้ารับหลังอยู่
<laughs> เอาเอาเอากระโดดส้นหน้าผากอีก โอ้อยู่วะ
อยู่อยู่
โอ้
ต่ออยู่
<laughs> กำเลยมาดิ โอ้มีการกระโดดส้นหน้าผากด้วย <laughs>
เจ้ย คนหน่อย
ปากคอน้อย
บักคนน้อย
ปากคอน้อยกระโดดส้นหน้าผากเลยนะรุ่นนี้คลอดแหพอดีเลยมาดิ อาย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 า <laughs> โอ้เข่าแต่ตัวหัวบอกเข่ายักเทีย ไหลไปอีกแล้วครับตัวหนึ่ง ถือว่างามอยู่ครับ
นะมันต้องเสียฟังน้ำยัง
เบิ้ง เบิ้งครับตาฤาษีบอกว่าเจอแล้วครับผม เบิ้งครับว่าใส่ไหนกอดแล้วครับอือไม่รู้โกรธอะไร โกรธอะไร โอ้โกรธแค้นอู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ โกรธอะไรมาโกหก กี่ตัวหอดขนถ่าย <laughs> ได้นำเขาอยู่ได้แคนโอ้ นี่แหละเขาเอิ่นว่าตัวใหญ่ซ้ำแขนครับผมของจริงนะ โอ้โคตรสมองเลย ทางปุ่นย่อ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 แล้วครับ ปลาดุกหรือปลาแน่ง ตาฤาษีบอกว่าไม่เจอนะฮะ วันนี้ตาฤาษีไม่ได้เล่นโคง ทางพุ่นได้ปลาดุกแล้วครับ ปลาดุกไซส์เดียวกันเลยนะฮะ ไซส์มินิ เป็นอย่างนั้นเอง <laughs> จวดไปอีกแล้วครับตาฤาษี โอ้ วันนี้ทำจริงๆนะฮะ จริงๆแล้ว ยังไม่เจออะไรสักจริงเลย ทางนี้ก็จวดครับผมอืออาญะจะ เต็มยัง เต็มโบเหมือนเดิม เขามาว่านเฮมาหาแต่หอย สงสัยถึกแล้วกระโดดมาทางพี่ ทำตีนไว้ดีๆนะฮะ ตาฤาษีนาสิถึกแล้วครับกระโดดมากดตีนแล้ว เอาให้แน่นเลยนะฮะ เน้นข้างบนนะฮะ
กดโดนไม้เมื่อกี้นะ
โอ้ ตาฤาษีกดตีนแล้วครับ เห็นหน้าเปเอิลเปเอิลนาสิถึกตัวอู้ใหญ่อยู่ โอ้กดโดนไม้กลัวไม้โคลด โอ้ยานไม้ขอดครับผม แต่เบิ่งว่าไม้มันสิหล่นได
หน่อยๆหรือว่าไงพี่
ไม้น้อยหรือไม้ใหญ่หรือว่าไม้ไม้โดนไฟไหม้มืด
เปิดไฟช่างบอกว่า
จะออกได้ไงกดแล้วนั่นนะ กดแล้วครับกดแล้วตาฤาษี กดยัง กดอะไร
ลูกปลา
โอ้ลูกปลาพันปลานะฮะเออ
ตัวนี้
<laughs> พอแล้วครับ โตใหญ่ก็พอแล้วครับอยู่ในแหตาฤาษีบอกว่ายังอยู่นะฮะ รอสังหารเย
แต่ตัวนี้บ่แม่น มันดิ้นอยู่เนาะ
อืมผมเอง เจอเจอลูกปลาก่อนก็เลยเอาลูกปลาก่อน
โอ้เจอลูกปลาก่อนเลยเอาลูกปลาก่อน เย้ธรรมดาที่ไหน ยี่
ของชอบของครอบครัว
หวานดังตะอื้อ โอ้อยู่ฝั่งครึ่งหนึ่งอยู่ในน้ำครึ่งหนึ่งนี่แหละบอกอู้ใหญ่ ของแท้
นกก็ได้ปลาก็ได้
โอ้นกก็ได้ปลาก็ได้วะโอ้ธรรมดาที่ไหนว่านแหเอาหอนนก <laughs> โอ้ทางพื้นเธอกันแล้วครับดังอื้อ ไล่ตีนแหแล้วครับผม ว่ามันจะอยู่ให้ไหม สองแหติด ของตาฤาษีกับของพี่ชายครับผม ว่าใครจะมานนะฮะ
อยู่อ่ะ เราที่เต้
เออ
ตาฤาษีเฮ็ดนาจู้จู้แล้วครับนาเสียดายอื้อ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 กระชากแล้วครับอื้อคนอะไรอย่างงี้อื้ออื้อ
โชว์เลย
ไปแล้วของเฮา
ยิ <laughs> ทำนาทำตาอะไรอย่างนั้น
ไปแล้วบักโคหน่อยกู
จกแล้วครับตาฤาษีจกแล้ว
ไปแล้วบักโคหน่อยจุ่มลุ่มจุ่มลุ่ม
เบิ่งครับว่าใส่ไหน เขาว่าฤาษีบ่มักกินสัตว์หน่อยครับมักกินสัตว์ใหญ่ อี อะไรยังไม่เห็นปลาเลยยกสูงสูงหน่อยอือ โดงามแล้วครับผม
ก็มาใส่ทุกว่ะ มาเปิดทุกให้
โอ้
ตัวนี้แม่นนี่ตัวนี้ก็แม่น
กอดแล้วครับผมกอดแล้ว ของแท้ครับของแท้
เลยทีนี้เราจัด
อือ เขาบอกมือนี้เขาบอกกินสัตว์น้อยเขากินแต่สัตว์ใหญ่
มันก็มีอีก
โอ้ตัวนี้แหละครับที่ว่าเห็นกระโดดออกจากเห
โอ้รู้แล้วเหรอ
เจ็ดแปดขีด
ว่าจะได้มาถือกันสักเดียว
แลนว่อนไปว่อนมากำลังถือครับผม
ยังไงว่าของของอร่อยต้องใจเย็นๆ
โอ้ของอร่อยต้องใจเย็นๆเอ๊ได้แล้วพูดได้เชย เฮ้
แพ้อะไรเขาหนักหนา
ยีสีพวยบ่ โอ้หมานแล้วครับตาฤาษี เอ๊คนอะไรแบบนี้ อยู่ไหนไม่รู้จักบ่ เอ๊คนมาน <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ ได้ปลาดีกอดไม่เอาทุงเลยจะวิ่งขึ้นอย่างเดียว
แข็ง
<laughs>
มันหายาก
โอ้มันหายากบ่
ไม่ทัน
โอ้มันวิ่งตามคาบ่
ไม่กะเริ่มจะได้เรื่อยปลอดภัยเลยบ่ เออได้ตัวนี้ โอ้ดีว่าถูกกระโดด
กับตัวนั้นสิแม่นแม่นอยู่ กับตัวแรกน่ะมันบ่แม่น
นี่ครับได้อีกแล้วปลาคอเออ
โอ้ บ่ทันได้ปานมแม่มันอยู่เพิ่นได้ ตัวใหญ่เลยเจ้าของบ่ทันได้ปานมแม่มันอยู่ไว้
ตัวน้อยแต่ได้หลายตัวใหญ่ได้ตัวเดียว นับตัวนะฮะไม่ได้นับไซส์ <laughs> นับแต้มไม่ได้นับไซส์นะฮะวันนี้
นับแต้มนับแต้ม
ยีพูดแบบไหนเห็นอยู่แต่หาบ่เจอ โอ้ยังไม่เอาอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
มันโดดอยู่นะ
อุ้ย
โอ้ มาถึงแล้วก็หลุดอีก
โอ้ย ปลาดุกดู จ้า โอ้สาม
เออ
รุนแรกปลาดุกเมื่อกี้
เอ้น่ะได้สามตัวกับตาฤาษี
โอ้ปลาดุกอย่างงามครับ
โอ้ยางมาหอดปลาดุกหลุดเซย เหลือปลาเสียมตัวหนึ่งครับผม
เอ้ยปลาดุกรุดเลย
ปลาดุกหลุดแล้วเหลือแต่หอยเชอรี่ โอ
พอได้เลยระบูด
้ เหนื่อยใจเหลือเกินดุ้งเตราะเลย ตาฤาษีได้สามตัวครับ ไซน้อยสองไซใหญ่หนึ่งเยอะ ยี่บทเขาจะหมานหมานติดกันเลยนะฮะแหเดียว คนอะไรแบบนี้ ยี่คนยังไม่เอาปล่อยคืนไปงั้นถ้าไม่เอา
ปล่อยวานไม่ด้วย
<laughs> โอ้รบเช้าเช้ายังไม่เอาอีเอาจนเกือบจะเถียงแล้ว โอ้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับผมของตาฤาษี
บดบัดจะได้
โอ้ แหเดียวเอาอะไรเยอะแยะเท
เดี๋ยวสี่ตัวห้าตัวแล้วเจ้
โอ้แหเดียวสี่ตัว โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินบทจะได้ได้ไม่มองเขาเลย อึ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 ปลาดุกอุอุอุโอ้ใส่กำลังหวาดเสียว โอ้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 ว้า
ออกไปเลย
ออกไปเลยบ่
เสียว
เดี๋ยว
โอ้ปากกาคุบมันเร็วตัวกระดาษดิ
ไอ้จะต้มยากนะตักเลยแหละ ต้องอยู่ขี้ต้มขี้ต้มคอย
หลุดดีกำลังหวาดเสียวเลยครับกำลังน่ารักนะฮะ
ถือขึ้นมาเลยจะใส่ถังใส่ถุง อู้ปลาดุกถือปลาดุกมาดู
เห็นอยู่กับตาไกลๆมือจะประกาศคุบเอาเลย
บอกตา
<laughs> ของแท้
เพราะว่าตัวนี้ก็
ได้อีกแล้ว
ปวดบ่ทันได้เศร้าอยู่
<laughs>
ได้อีกแล้วว่า
ถึกปลาหยังคือเป่าปากคักแท้
ปลาดุกน้อย
<laughs> ปลาดุกน้อยบ่โอ้โหพอแต่เป่าปากแห้งแหละดังว้าว้า
บ่กล้าทำมัน
มาแล้ว ปลาดุกไซส์น่ากลัวนะฮะ ของหน่อยครับของหน่อย เอ้าตาฤาษีว่าไง ไม่เห็นคุยเหมือนแหเมื่อกี้เลย โอ้โหอันนี้เอาขยองบ่ พักกินข้าวก่อนครับผม
ปล่อยไว้ให้มันพายเต็มนั่นแหละ
เที่ยงแล้ว
ให้มันกัด
เที่ยงแล้วนะคุยจะลงเลย
<laughs>
โอ้ยอันนี้ไม่ได้หวานตรงกล้วยลง
ว่าสิย่างพานมากไอ้ย่านมันเปียกกันเลยบ่ย่าง
หวานแหครับ
อืมฝาในช้างดีกว่า
หวานแห
เออ
ลึกด้วยนะ
ได้
ในป่านี่ลึก
ได้ปน
กว่า อ่ะ
ได้ปลากระป๋องโอ้นี่หวานแหได้ปลากระป๋องครับ ของแซ่บ
โอ้สองตัวปลากระป๋อง นี่แหละของ
ปลาสดินติ
หวานแหได้ปลากระป๋องสองตัวมีอยู่มาจากไส
ตัวน้องด้วย ตัวไข่
โอ้ย มาตายายกันนำกันเลยแหละ
อืมตายายเว้ยมากินข้าวน้ำกันเด้อ
นะ
ยายายมากินข้าวนำกันกินข้าวสิกินข้าวอย่างไร
เออ
เคยกินจักเที่ยบ่เนี่ยเนาะ
ข้าวน้ำกัน
อีหยัง
สมผัก
โอ้
สมเขาเจ้าคั่นใส่หนัง
ผักอีหยัง อันนี้อย่างภาพยนตร์วัวบ่
ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์โค <laughs> หนังงัว <laughs> ชิมดูไหม
มัน
ฟันดีๆอ่ะชิมดูหน่อย
บ่ งับงับขาดบ่นี่
เข้า ขาด โอ้โห
หืมอะไรพุย ชิมดูก่อน
นี่ ของสูง
อืม
ของมีปีก
เครื่องบิน
อืม
แบบกูก่อนบ่เคยกินเลย ครั้งแรก จักรจันทร์ทอด
เด้อปู
เยอะ
กินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
ปู่ย่า เอิ้น
ให้มันมันทุกคนเด้อ
เอิ้นเอิ้นย่าน้ำ
อืมปู่ย่าตายายเอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
จักรจันทร์ทอดครับผมครั้งแรกที่เคยกิน มันอร่อยเหาะขนาดไหน
หอม
อร่อยติดปีกเลยบ่
ลอยติดๆเลย
<laughs> แนวบินได้แล้วอร่อยติดปีก
อืม
แซ่บเลย
พี่สาวคันมาให้แต่อยู่ขอนแก่นเลย
ว้าว ข่อยมีหลักฐานเนี่ยเมียเจ้าเห็นนี่
ว่าพี่สาว
อ๋อพี่สาวนึกว่าจะผู้สาว <laughs> โง่
มันมาหย่ำนะ
ใจเหลือเกิน เออ
เก็บผักหวานมาให้ทั้ง
ของกินหลายครับผม
เก็บผักหวานมาให้
กินข้าวเสร็จแล้ว ก็เก็บดางใหญ่มองไม้ครับผม ไม้นี่ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้อยู่ครับ ได้ผลละต้มใหญ่หนึ่งผลละครับไม้นี่ ใหญ่ไม้ครับ ไปอีกข้องหนึ่งครับผม ครับถือว่าหมานอยู่ครับผมไม้นี่ กินข้าวแล้วแล้วก็ใหญ่มองไม้เนาะครับไปอีกไม้หนึ่งไปคลองใหญ่เบิ่งครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีนะฮะบ๊ายบาย